สวัสดีครับพบกับผมทีเดเอวันนี้ก็มีฟุตบอลมาฝากกัน สาม คู่อีกเช่นเคยครับ คู่แรกเป็นคู่ระหว่างซาเปเชียเปิดบ้านรับการมาเยือนของเฟียอน่าครับ ทั้งสองทีมนี้เคยพบกันมาแล้วครับ เป็นฝ่ายเฟียอน่าชนะ ไป สามประตูต่อศูนย์ในนัดแรกในบ้านของเฟียอน่าวันนี้ผมจึงมองไปที่ เฟียอน่าครับ ให้ต่อครึ่งลูกเฟียอน่าครับ ส่วนคู่ที่สองเป็นคู่ระหว่าง มายองกาเปิดบ้านรับการมาเยือนของแอตเลติกบิลเบา คู่นี้ผมมองไปที่ แอตเลติกบิลเบาครับ ส่วนคู่ที่ สาม เป็นคู่ระหว่างเวสต์บรอมวิชเปิดบ้านรับการมาเยือนของแบล็กเบิร์นฮันโนเวอร์ คู่นี้ จากสถิติผมมองไปที่ เวสต์บรอมวิชครับ ให้ต่อเวสต์บรอมวิชครับ ครึ่งลูกในบ้าน ถือว่า ช่วงนี้ฟอร์มแย่ทั้งคู่แต่ ให้ต่อในฐานะเจ้าบ้านครับ ให้ต่อเวสต์บรอมวิชหลังจากกดคลิกแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจผมมาวิเคราะห์ฟุตบอลในครั้งต่อไป ขอบคุณครับ